รู้ทั้งรู้ต้องทำอย่างไรแต่ใจมันไม่ทำรู้ทั้งรู้ไม่ควรจดจำยังเก็บเอาไว้ ทั้งที่รู้เธอไม่กลับมาบอกลากันแล้ว และเธอก็คงต้องไป ยังใจที่เธอ ต้องการก็เข้าใจ ว่าคงต้องยอมรับความเป็นจริง แต่สุดท้าย ก็เหมือนหัวใจมันยัง ไม่พร้อม รู้ทั้งรู้ว่าวันเวลามันจบไปแล้ว รู้ทั้งรู้ว่าเธอก็คงจะไม่เหลือใจ ทั้งที่รู้ว่าการรอคอยและความคิดถึงไม่ช่วยอะไร รู้ทั้งรู้ก็ยังจะเก็บเธอไว้กับใจ และไม่รู้ว่านานเท่าไร ที่พร้อมจะลืม และไม่รู้ว่านานเท่าไร ที่พร้อมจะลืม นานมาแล้วฉันได้รู้ที่ใครต่อใครพูดให้ฟังว่าชีวิตคนคนหนึ่งถูกสร้างอีกคนมาคู่กันสิ่งนั้นเรียกว่ารักเลยอย่ากลัวสักวันสิ่งนั้นจะเข้ามา โตเวลาอันยาวนานที่เดินและผ่านชีวิตไปสั่นคลอนความเชื่อของฉันให้กลายเป็นความไม่แน่ใจว่าความรักและคนหนึ่งคนนั้นที่รอยังมีอยู่จริงไหม อยู่ที่ไหนนะความรักช่วยเข้ามาทักหัวใจของคนคนนี้ พาเธอคนนั้นมาพบกับฉันสักที บอกให้รู้มันมีอยู่จริงใช่ไหม ยังอยากรู้ว่าความรัก จะเปลี่ยนชีวิตของคนหนึ่งคนได้ไหม และก่อนที่ฉันนั้นจะหมดความเชื่อไป โปรดเข้ามาให้รู้ว่าเธอมีจริง และก่อนที่ฉันนั้นจะหมดความเชื่อไป โปรดเข้ามาให้รู้ว่าเธอมีจริง ขอบคุณครับ
โอ้ สวัสดีครับพี่โตครับสวัสดีครับ
พี่โตสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่โตครับ สุดยอดพูดได้คำเดียว
โอ้ไม่เอา เออ
สถานเลยครับพี่น้อง
ใช่ ยิ่งตอนหลังที่แบบว่าโซโล่นะ
เด็กๆพี่โตกินปลาหมึกเยอะครับผม
ได้ลมมาก ทำไมคะ
มา โอ้โห
ครับ
สถานกันเลยทีเดียว แต่ว่าแน่นอนครับวันนี้
ค่ะ
ครับ
special จริงๆฮะกับโตศักดิ์สิทธิ์เวชสุภาพร
ครับ
เดี๋ยวคุณจะไม่ได้ฟังแค่เพลงนี้เพลงเดียวเพราะเดี๋ยวพี่โตจะมีมาโชว์อีกนะแต่อีกช่วงหนึ่งอย่างแน่นอน
อ่ะ นะคะ
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันนะครับ
ใช่
แต่ที่แน่เมื่อกี้เล่นไป2เพลง
ใช่แล้ว
ครับผม
คืออยู่ที่ไหนกับรู้ทั้งรู้
รู้ทั้งรู้นะคะ
ใช่ครับ
ทำไมถึงเอามามิกกันเลยพี่โต
เออทำไมถึงเป็นสองเพลงนี้
ก็ สองเพลงนี้เป็นซิงเกิลหนึ่งกับซิงเกิลที่สองนะครับ
ค่ะ
ครับ
ของอัลบั้มนี้นะครับก็เลยโทษครับ
เอาเลย
ได้ไม่เป็นไรพี่เอาเลย
สดเราจะบอกว่า
โอเคโอ้โทษ
เราได้
สดไง
โทษ
เลยเล่น
สด
โทษโทษมือไม่โดน
ได้เลย
ครับ
โอเคครับก็
ค่ะ
เอออ่ะ
สำหรับเพลงนี้นะครับ
ประกอบการคุย
ได้เลยครับพี่ได้เลยครับ
ก็เป็นเพลงซิงเกิลที่ 1 กับซิงเกิลที่ 2 ของอัลบั้ม
ค่ะ
เฮ้ยเหมือนดูคอนเสิร์ตเลยอะ
เออใช่
ครับผมแล้วก็เลยเอามารวมกันเพราะว่าเป็นของขวัญพิเศษให้กับชาว True Music ครับ
ว้าย
มาเราจริงๆแล้ว
เล่นทั้งรายการเลยได้ไหมแบบเนี้ย
พี่โตเขาร้องให้หนู
เอาพูดไปเรื่อยๆพูดไปเรื่อยๆพูดไปเรื่อย
เอาพูดไปเรื่อยๆเล่นทั้งรายการเลยได้ไหม
พูดมาเราก็เล่นไปด้วยจริงเพลงแรกเขาร้องให้หนูเอ้ยเพลงที่สองเขาร้องให้หนู
เอา
โอ้ยตายแล้ว
อยู่ที่ไหนอยู่ที่นี่ค่ะ
โอ้ยตายแล้ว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 
อ้าวทำไมใช้เสียงนั้นแล้วพี่โต
อ่ะก่อนอื่นเลยเดี๋ยวให้
<laughs> ครับ
พี่โตศักดิ์สิทธิ์นะฮะทักทายคุณผู้ชมชาวสยามเด็กเล่นกันนิดนึงดีกว่า
ครับ สวัสดีครับขอสวัสดีชาวสยามเด็กเล่นนะครับสวัสดีชาว True Music ไม่ได้เจอกันนานมาก
นานมาก
ตั้งแต่ ตอนนั้นมานานมาแล้วที่
XQ20
ใช่ครับตั้งแต่อยู่สยามใช่
เจอคิวกับพี่ไดไดอาน่า
นานมากครับก่อนไปไต้หวันอันนั้นก่อนไปไต้หวันใช่
ครับ ใช่ก่อนไปไต้หวันเพราะว่าตอนนี้เนี่ยพี่โตก็ไปเรียนไต้หวันด้วย
ค่ะ
ครับผม
อยู่ที่ไต้หวันแล้วก็ทำเพลงด้วย
เป็นยังไงบ้างคะไปเรียนอะไรบ้าง
ครับ ก็ไปเรียนภาษาจีนครับผม
ครับ
ไปเรียนภาษาจีนเลยเพราะว่าเตรียมตัวทำงานที่นั่นครับผม
อ๋อ
เดี๋ยวจะออกซิงเกิลมาเป็นภาษาจีนกลาง
อ๋อ
อะไรประมาณนั้นครับผมประมาณปลายปีหรือว่าต้นปีหน้าจะได้ฟังกัน
โอ้ต้องติดตาม
โอ้ยดีจังเลยอ่ะ
เฮ้ย เอางี้พี่โตตรงๆเลยนะ
ครับ
แฟนเพลงชาวไทยจะมีโอกาสได้ฟังโตศักดิ์สิทธิ์เวอร์ชั่นของจีนกลางไหม
แน่นอนครับจะได้ฟังพร้อมๆกันเลยครับผม
เพราะฉะนั้นครับใครที่ชอบภาษาจีนกลางนะฮะหรือว่าแมนดารินคุณเตรียมตัวร้องเพลงกับโตศักดิ์สิทธิ์ได้เลย
ใช่ ใช่ครับ
นะครับผมอ่ะแต่ว่าตอนนี้ถามนิดนึงกับอัลบั้มใหม่เราได้ฟังซิงเกิลมาพอสมควรแล้วทั้งซิงเกิลแรกแล้วก็ซิงเกิลที่2 นานแค่ไหนกว่าจะมากลับมาทำอัลบั้มนี้
ครับ ครับ
อืม
ก็จริงๆแล้ว ตอนนี้ผมไปตอนปลายปี 09ตอนนั้นก็บอกแล้วว่าเมื่อเราไปเนี่ยเราจะไม่ได้ทิ้งแฟนเพลงที่นี่นะ
ครับ ฮะ
ค่ะ
เราก็เลยกลับมาเพื่อส่งอัลบั้มให้ฟังตลอดไม่ว่าจะเป็นเพลง
ค่ะ
Everyday
ครับ
อ่า
จนไปถึงเพลงเนี่ยครับเพลงอยู่ที่ไหนกลับมาออกเพลงนี้ตอนปี 10 ครับผม
ครับ
ค่ะ
เอ๊ะ11
แต่แฟนเพลงคงจะคิดถึงเพราะว่าในส่วนของการทัวร์คอนเสิร์ตแน่นอนกลับมาปล่อยงานเพลงปุ๊บใช่พอกลับมาปล่อยงานเพลงทุกๆคนติดตามชอบอยากเจอพี่โตตามคอนเสิร์ตแต่ว่าพี่โตต้องกลับไปติดภารกิจไป
ใช่จะไม่ค่อยได้เจอเลยครับผม ครับ ครับ
ใช่
เรียนต่อที่
ก็
อาจจะแบบว่ามาปล่อยเพลงแต่ว่าไม่ได้เดินสายอะไร
ไต้หวันด้วย
คือไม่ได้อาจไม่ได้เจอกันบ่อยๆเหมือนเดิมแต่
เท่าไหร่
ครับ
อืมอืม
ก็ไม่ได้แปลว่าห่างหายไปไหนก็ยังกลับมาโปรโมทมาเจอกันบ้างครับผมแต่
ครับ
ค่ะ
คงไม่ได้ไปเจอเยอะเหมือนเมื่อก่อนครับผม
คราวนี้กลับมาอยู่นานแค่ไหน
คราวนี้กลับมา2 เดือนครับผมเพราะว่ามาโปรโมทอัลบั้มกลับมาโ
โอ้โห
ค่ะ
ปรโมทคอนเสิร์ตครับผมใ
คอนเสิร์ต
น่า
ช
ด้วย
สงสาร่แฟนคลับของพี่โตอ่ะ
ทำไมอ่ะ
คิดถึงอ่ะคิดถึงแล้วมันแค่แบบ2 เดือนเองอ่ะ
อ๋อแต่
แต่ว่าเดี๋ยวเขาจะมีคอนเสิร์ตเต็มๆให้แบบว่าแฟนเพลง
ใช่ครับเดี๋ยวนี้มีคอนเสิร์ต
ใช
หายคิดถึง
่
แล้วก็มีคอนเสิร์ตได้เจอกันแล้วก็ไม่ต้องกลัวเพราะว่าเดี๋ยวนี้โลกเราแคบครับผมไม่ว่าจะเป็น
ครับ
Facebook Twitter เดี๋ยวนี้
อ่า
ใช
เยอะแยะไปหมดครับผ่ม
ใช่ นะคะ
นะเดี๋ยวช่วงคอนเสิร์ตเราจะกลับมาพูดกันนะฮะแต่ว่าตอน
แน่นอน
ครับ
นี้วันนี้มีอะไรมาฝากบ้าง
วันนี้มีเปียโนมาฝาก
นอกจากซิงเกิลที่ผ่านๆมา
อันนี้ถ้าเกิดเล่นเกมแล้วเราจะแจกด้วยนะครับ
ฮะ คุณพูดเป็นเล่น เดี๋ยว
ก็เห็นทุกๆอย่างที่อยู่ในฉากเนี่ยแจกทุกอย่างเลยรายการนี้
มันยิ่งใหญ่ไปหรือเปล่า
แจกจริงเหรอพี่
ผมนั่งดูตั้งแต่แรกแล้วโอ้นี่แจกทุกอย่างเลยเนี่ย เดี๋ยว
เอาว่าหนูขอกลับบ้าน
สักพักจะเริ่มแจกพิธีกร
นะฮะอ่ะแต่ว่าที่แน่ๆวันนี้พี่โตกลับมากับซิงเกิลล่าสุด
ฮะ ครับผมซิงเกิลล่าสุด
ชื่อว่า
กลั้นหายใจครับผม
กลั้นหายใจ
กลั้นหายใจแน่นอนเรา premiere กันใน
ใช่
อืม
รายการของเราด้วยแล้วก็เปิดกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ใช่แล้วนะคะ
กับกลั้นหายใจนะชาว True Music ได้ดูเป็นที่แรกเลยทีเดียวเพลงนี้กลั้นหายใจกลั้นหายใจในส่วนนี้คือเป็นกลั้นหายใจในรูปแบบไหนพี่
อืม
ก็เป็นจริงๆแล้วคอนเซปต์นี้นะครับเพลงนี้เนี่ยผมแต่งเมโลดี้มาก่อนคน
ค่ะ
ครับ
เดียวก็คือแต่งมาเป็น ดดอย่างเงี้ยไม่มีเนื้อเดดแล้วก็ผมใช่แล้วก็เอาไปให้สแตมคุณสแตมอภิ
อ๋อ เป็นเมโลดี้นี้มา
ฮะ
ค่ะ
วัฒน์นี่แหละบอกให้สแตมฟังแล้วก็บอกว่าอาจารย์แตมครับช่วยเขียนเนื้อรบกวนสละเวลาอันน้อยนิด
จานแตม ครับ
มาเขียนเนื้อให้กับผมหน่อยครับ
ค่ะ
ช่วงนี้อาจารย์แตมก็ทัวร์กับการเขียนเนื้อหลายๆศิลปินเลยทีเดียว
อะไรครับ ใช่ครับ คุณสแตมเขาเดี๋ยวนี้เขาตอนนี้เขาแต่งเพลงให้หลายคนครับ
ครับ
อ่า
ผมก็เลยบอกว่าของผมมันง่ายของผมมีดนตรีแล้วเขียนเนื้ออย่างเดียวนะครับ
ค่ะ <laughs> อาจารย์แต้มเลยจัดให้
ด้วยความที่แบบว่า
ประหยัดไปแล้วครึ่งหนึ่งใช่
บ้านเดียวกันด้วยไง
เออ
ครับผม
บ้านเดียวกัน
เออเออ
<laughs> ก็เลย
ง่ายเลยคราวเนี้ย
คุณสแตมก็เลยบอกโอเคก็เลยเอาไปฟังแล้วสแตมก็เลยได้คำหนึ่งว่ากั้นหายใจขึ้นมา
กั้นหายใจ
อ๋อ
แล้วเขาคุยกับผมผมก็ชอบนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าเราคุยกันแล้วบอกว่าเนี่ยกั้นหายใจเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราทำกันอยู่แล้วไม่
อืม
ครับ
ว่าเราเวลาเราลุ้นรางวัล
เออเออเออ
อืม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 เราลุ้นอะไรเนาะ
ลุ้นบอลลุ้นบอล
อารมณ์มันเหมือนกับหัวใจหยุดเต้นไปพักนึง
ใช่
อ่าอ่า
อ่ะ
ลุ้นบอลลุ้นบาสลุ้นหวยอะอะไร
ครับรุ่นเลย
อ่า
ครับผมแต่
<laughs> เออเออ
ก็ได้ชัดดีอะ
ครับ
แล้วก็แต่อะไรก็ตามเนี่ยไม่มีอะไรที่มันน่ากลั้นหายใจแล้วมันน่าลุ้นไปกว่าบอกรักไปแล้วก็รอคำตอบ
โอ้โหเฮ้ย
เออจริงอ่ะ
ถูกไหมครับ บอกไปปุ๊บนี่มันลุ้นมาก
เฮ้ยอาจารย์แตมเขาลึกซึ้งเนาะ
มันเหมือนอารมณ์อะไรรู้
ใช่ครับ
เออเหมือน
ไหมชายหญิงขอแต่งงาน
อ่าอะไรอย่างนี้
บอกว่าแต่งงานกับผมไหมจังหวะนั้นนะทุกคนจะต้องกั้นหายใจไงเพราะว่ามันเป็นเหมือนกับจุดไคลแม็กซ์ของความรัก
ครับผมใช่ ครับผม
ใช
ถูกต้อง
จะได้ลง่เอยกันในรูปแบบไหนเพราะนั้นการกั้นหายใจครั้งนี้มันมีความหมายต่อชีวิตในอนาคตมากๆนี่ก็เปรียบเสมือนกับเพลงนี้
แน่นอนนะคะ
ใช่แล้ว
การที่เรารอคนที่เราบอกรักไปว่าเขาจะรับรักเราหรือเปล่า
ถูกต้องครับผม
มันต้องกั้นหายใจ
ใช่แล้ว
ทำไม
ทำไม
ถึงเลือกสแตมอภิวัตในการแต่งเพลง
จริงแล้วสแตมเป็นคนเป็นเพื่อนผมอยู่แล้วนะครับเป็นเพื่อนมาตั้งนานตั้งแต่สมัย
ครับ
Love Is ตั้งนานแล้วครับแล้วก็ เขาก็เจอกันในห้องอัดประจำเขาก็ชอบมาแต่ง
ฮะ
อืม
เนื้อกับพี่บอยแต่งเพลงกับพี่บอยแล้วผมก็จะเป็นฝ่ายพวกเรียบเรียงดนตรีต่างๆเพลง
ครับ
ค่ะ
โฆษณาต่างๆที่เราได้ยินกันเยอะแยะไปหมดครับก็เจอกันตามห้องอัดบ่อยแล้วสนิทกันก็เลย
อืมอืมอืม
ชุดนี้ก็เลยอยากให้สแตมเขียนเนื้อเพราะว่าเนื้อมันจะ
หอม
วัยรุ่นหน่อยไม่มันจะสแตมมาใช้คำที่แบบกวนๆเขาจะเป็นคนตลกในแบบในสไตล์ของเขาอะไรครับ
ฮะ ตลก
ค่ะ
ครับ
ผมแล้วเขาก็จะมีคำของเขาเช่นเพลงกั้นหายใจก็จะมีคำว่าแบบ ช่วยชีวิตหน่อยตอบว่ารักหน่อยคือแบบมีคำว่าแบบ
เออมันน่ารักดีเนาะ
วัยรุ่นวัยรุ่นเข้าถึง
วัยรุ่นวัยรุ่นอะไรเงี้ยครับผม
ติดหูด้วย
พูดถึงพี่โตเมื่อกี้พูดถึง
ใช่
Love Is วันก่อนผมมีโอกาสได้ไปเปิด YouTube ผมคิดถึงแม่ผมไปดู
ครับผม
B5 โอ้โหเฮ้ยสถาน
อ๋อ
โอ้โหย
นี่ไงนี่ไง
เออเหมือนแผ่น
นี่ไง
เหมือนดูคอนเสิร์ตเลยอ่ะ
เลยนะเออเล่นเล่นผมแกะมาครับเล่นเหมือนแผ่นเลยคล้าย
เออ
เอาบ้าเหรอ
พี่เล่นเองไม่ใช่เหรอคะ
เก้าอี้เล่นเองไม่แต่คือผมคุณผู้ชมเอางี้ผมเชื่อว่าใครที่เป็นแฟนเพลงของ
ครับ
Love Is อยู่แล้วคุณจะ
ครับ
ถูก
ต้องรักกับการที่ไปดูคอนเสิร์ตกับ B5
ผม
แล้วผมไปดูนะเอางี้นะระยะเวลาผ่านไปหลายต่อหลายปี
ยังคลาสสิกอยู่นะครับ
พี่คลาสสิก่ใช่หนึ่งคลาสสิกสองหน้าพี่โตเหมือนเดิมเป๊ะเลยครับผม
ใช ฟังได้เรื่อยๆเลย
คือหน้าเด็กตลอดเวอะ
เอ้ย อ๋อ
เฮ้ยหน้าเด็กตลอดเว
คือหล่อเหมือนเดิม
นี่อ๋อชมชม
แล้วผมก็มีโอกาสไปแบบโอ๊ยขอโทษครับพี่โตผมมีโอกาสไปทวิตหาพี่บอย
อ่ะ
ครับ
บอกว่าเมื่อไหร่จะได้ชมคอนเสิร์ตของ B5 เพราะวันนั้นผมไปฟังแล้วผมรู้สึกว่าผมคิดถึงมากทุกๆท่านเลย
อยากดูอีกอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ครับ
แต่พี่บอยไม่ได้ตอบครับ
ทวิตวันไหนครับทวิตวันไหนครับผมก็ได้
<laughs> พี่บอยไม่ได้ตอบครับว่า B5 จะเมื่อไหร่นะครับผม
ทวิตถามไปด้วยอ๋อ จริงๆแล้วเราคุยกันบ่อยมากแล้วตอนนี้ช่วงนี้เนี่ยมาเรียนเมื่อกลับมาที่ประเทศไทยแล้ว
ครับ
ค่ะ
จากตอนเมื่อก่อนเป็นกับเค้กกับพี่มาเรียนมาอยู่ต่างประเทศตอนนี้กลับมาแล้วก็จะน่าจะอาจจะได้มาเจอ
ฮะ ใช่ เฮ้ย
เลยอาจจะได้เห็นกันตอนนี้เรากำลังมองคอนเสิร์ต
ประทับใจ
B5 5 Reunion อยู่ครับผมเพราะ
ครับ
จริงเหรอ
มันครบรอบ5ปีพอดีครับ
โอ้ยขอบัตรครับพี่ครับ พูดแน่เลยโอ้ยรักผมรักบีไว้มาก
ก็เลย
ทุกคนไม่มีการเปลี่ยนแปลงคุณภาพเสียงสถานเหมือนเดิมหนึ่งคนที่เปลี่ยนแปลงที่สุด
ใช่ครับ
คือ
เรื่องรูปลักษณ์พี่เบนชลาทิศครับ โอ้ตอนนี้แบบมาแบบ
เอ๊ะ
แต่วันนั้นได้สัมภาษณ์พี่มาเรียมเขาก็ยังแบบว่า
มา ใช่
ใช่
น่ารักเหมือน
ใช่
ต้อง
เดิมเสียงดี
ครับผม
ติดตาม
เหมือนเดิม
ครับผมติดตามครับผม
นะฮะรวมไปถึงคอนเสิร์ตของพี่โตด้วยเดี๋ยวจะกลับมาพูดคุยกันแต่ตอนนี้หนึ่งเกมดีกว่าครับกับดัชนีพาเพลินนิชา
แน่นอนค่ะ กับ
ครับผม
ใช่แล้วนะคะคำถามของเรานะคะอยากจะถามว่า2เพลงที่พี่โตเล่นไปเมื่อกี้นะคะมีชื่อเพลงว่าอะไรบ้างนะคะใครทราบคำตอบนะคะพิมพ์ S เว้นวรรคตามด้วยคำตอบส่งไปที่8787นะคะ
เอ อส่งคำถามแบบสวยมากอะแบบมีคนเล่นคอให้ด้วยใครอยากเล่นเป็นโนเก่งนะฮะเด็กๆกินปลาหมึกเยอะๆครับผม
มีแบบคนเล่น ไม่ใช่ เดี๋ยวไปดูเพลงนี้ดีกว่าเพลงนี้เห็นพี่โตไปเล่นเป็นโนในโรงพยาบาล
ใช่
ใช่ครับผม
ใช่
เก๋
เพลง
พี่โต
ดีค่ะ
นี้เลย
อยากจะบอกอะไรคุณผู้ชมทั่วประเทศ
พูดเลย
ใช่
ก่อนจะไปชมมิวสิกวิดีโอกั้นหายใจจากโตศักดิ์สิทธิ์ครับ
ครับผม อยากจะบอกว่าขอโทษด้วยแล้วก็กรุณาช่วยทนนิดนึงกับฝีมือการแสดงอันแข็งๆของผมนะครับ <laughs> แต่ก็อยากจะบอกว่านี่มันเป็น music หลังจากที่หลายๆคนดูอยู่ที่ไหนไปแล้วรู้ทั้งรู้ไปแล้ว
อืม
MV จะออกจริงจังนิดนึงครับผมก็เลยอยากให้ MV ตัวนี้อยากจะเล่นๆยิ้มๆบ้าง
กวนๆน่ารัก
กวนๆบ้างแล้วก็เลยเล่นเองทุกอย่างครับผมก็มันอาจจะเป็นถือว่าเป็นการชิมลางการแสดงครั้งแรกของผมก็ได้ครับผม
ครับ ธรรมชาติผมว่าธรรมชาติ
ขอโทษกับการแสดงที่แข็งๆและดูเขินๆไปนิดนะครับแต่หวังว่าคุณจะชอบ MV ตัวนี้ครับผม
แข็งไม่แข็งคุณจะได้พิสูจน์แน่นอนครับนี่คือกั้นหายใจจากโตศักดิ์สิทธิ์เวสภาพรครับ
แข็งจริง
ไปดูกันเลยค่ะ
ครับผม